บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เพิ่มเงื่อนไขใหม่ รับสิทธิ์ สิบห้า ล้านคนนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ หลังจากรัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียน สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดสำนักงานเศรษฐกิจการคลังทยอยแจ้งเงื่อนไขการสมัครคาดมีคนได้สิทธิ์ สิบห้า ล้านคน นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าการเตรียมเปิดรับสมัครลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าในการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ คาดว่าจะมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า ล้านคน จากเดิมมีผู้ถือบัตร สิบสามจุดหก ล้านคน ทั้งนี้เนื่องจากการเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้มีประชาชนได้รับผลกระทบด้านรายได้และตกงานเพิ่มขึ้น จึงคาดว่าจะมีจำนวนผู้เข้าเกณฑ์รับความช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมจากจำนวนเดิม ขณะที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม หากมีงานทำและมีรายได้เกินเกณฑ์แล้ว จะถูกตัดสิทธิ์จากการรับบัตรออกไปเพื่อให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย เข้าเกณฑ์ที่กำหนดอย่างแท้จริง สำหรับการเปิดลงทะเบียนรอบนี้ นอกจากจะมีการปรับเกณฑ์คุณสมบัติใหม่ และรูปแบบการลงทะเบียนให้สะดวกขึ้น กระทรวงการคลังจะจ้างนักศึกษาจบใหม่หรือว่างงาน หนึ่งหมื่น คน เข้ามาช่วยลงพื้นที่สำรวจข้อมูลประชาชนที่ลงทะเบียน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนรวดเร็วขึ้น นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังมีการพิจารณาถึงการนำเลขบัตรประชาชนเข้ามาผูกเชื่อมโยงข้อมูล ในการโอนสวัสดิการช่วยเหลือจากบัตรสวัสดิการให้ เพื่อลดความซ้ำซ้อนการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ จากปัญหาที่มีการจ่ายตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เชื่อมโยงกับเลขบัตรประชาชน พร้อมกันนี้จะประสานกับหน่วยงานต่างๆ ในการช่วยตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน เช่นการถือครองที่ดินก็จะประสานกรมที่ดินให้ช่วยตรวจสอบอีกแรงหนึ่งเป็นต้นนะคะ